ไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้ยแม่งเปิดล่ะ
ก็สวยสวยสวยอ่ะสวยสวย
เจ๋งจริงอ่ะ
สวยก็สวยดิไอ้สัส
อ่ะฟันเลยฟันเลย
มึงด่าพ่อด่าแม่กูนี่
โอ้โอ้ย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 
เอ้ยมึง พี่กูไม่เจ็บหรอเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโตเท่าควายแล้วยังเล่นพ่อเล่นแม่ เฮ้ย
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
เอ้ยมึงเป็นแล้วหัวขาวไอ้เหี้ย
หัวขาว
ตบให้
เข้าแกงด่ากูปะ
เดี๋ยวกูตบหัวแดนเลย
มาดิมาตบดิมาตบดิมาตบดิ
ขับรถยังโง่
เอ้ยควายเอ้ย
เก่งตายพวกมึงอ่ะ โอ้ยเหี้ย
อ้าวเก่งไม่เก่งก็ตบมึงได้อะไอ้เหี้ย
มาตบดิ
ก็มาดิ
มึงไปไหนอ่ะ มึงไปไหนอ่ะ ฮะ <laughs> โอ้ยเว้นพับจอไปแล้ว มองอะไรไว้กระต่าย ฮะ <laughs> เพื่อนไม่อยู่ไม่เปรี้ยวแล้ววะ
ก็ลงมาดิ เปิดก็เปล่ากล้าเปิดก็เปล่าไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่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  ทำไมต้องบีบจมูกอ่ะ
บีบจมูกพูดเที่ยอะไรเออ
เสียงเหมือนคนดังแมบอ่ะ
มึงรู้จักโปรแกรมแปลงเสียงปะเนี่ยไอ้ควาย
<coughs> น่าเลยเสียงเหมือนคนดังแมบอ่ะ
เอ็มถามพี่กูไหมวะ
เลียหีแม่มึงมา
เออ
อะไรนะ
เลียหีแม่มึงมาวะไอ้เหี้ยโคตรเหม็นเลย
โอ้ยเฮียนี่เป็นซาดิสไว้สัตว์เอ
เอ้ย้
ย
แว่นพี่กูมึงมีปัญญาซื้อเปล่าแว่นพี่กูอ่ะ
ซกมก โอ้ยไอ้เฮียกูไม่เอาอ่ะ
อ๋อ
โทษทีโทษทีไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปล้างปากก่อนนะไอ้เหี้ยหีเหม็นเกินไอ้สัตว์เน่าบูดเกินเกิดมาได้ไงวะไอ้เหี้ยยังเหม็นเลย
กู เหมือนของมึงหรือเปล่าดี
ว่าไงไอ้เด็กน้อย แต่แก่ก็น้อยกว่าพ่อมึงนะ
ๆ <coughs> เขาบอกว่ามึงอายุ32แล้วจริงวะ
ไม่รู้อ่ะลองถามแม่มึงดู
32เฮียอะไรยังเหมือนเด็กไอ้เฮียยังเล่นพ่อเล่นแม่อยู่ อบรมมาไงวะ
เออ
มึงโตจริงปะเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
หามึงโตจริงไหมเนี่ยถามดี
อายุเท่าไหร่ก็ได้อะ
<coughs> เอาจริงมึงโตแค่ตัวหรือโตแค่อายุเนี่ยความคิดมึงยัง เด็กน้อยอยู่เลย
ควยก็โตนะควยก็โตนะ
เออให้มันโตแค่นั้นเลยของมึงอ่ะอย่างอื่นคงไม่โตแล้วแหละ
เออ
เออ
ทำมาสอนคนนั้นคนนี้ไอ้เหี้ย <laughs> มึงดีตายอ่ะ
อ้าวกูก็ไม่ได้ว่าพ่อว่าแม่ใครก็จะปะ
อ๋อเหรอ
<coughs> เออเขาอบรมมาไงวะเนี่ยมึงอ่ะอืม
ทำมามองหน้าทำไมไอ้กากไอ้เหี้ยเท่ตายแหละ
<coughs> เกี่ยวแล้วเรื่องมองหน้าวะ กูถามเรื่องนี้เนี่ย เอาขำขำไอสัตว์ขำ
กูไม่รู้จักมึงว่ะเซสวะ
<coughs> กูก็ไม่รู้จักมึงกระจอก <laughs> สัตว์เอ้ย แม่งหนีกูหมดไอ้เหี้ย
<laughs>
ขำไอสัตว์ขำ
ทำเป็นมาพูดดีไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังด่าคนอื่นเลยไอ้สัตว์
กูด่าอะไรมึง ถึงกูด่ามึงนะ
ไอ้เหี้ยอะไรขับรถ
ถึงกูด่า
ขับรถอะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ด่าเหรอ
มึง เอาเฮ้ยอย่างน้อยกูก็ไม่ได้ด่าพ่อด่าแม่มึงอ่ะไม่เหมือนมึงไง
กูด่าหมดอะ
<coughs> ไอ้เหี้ยโตเท่าควายแล้วยังเล่นพ่อเล่นแม่
ไว้ตามึงแล้วเหรอไว้ตา
<coughs> สรุปพี่มึง32จริงปะเนี่ย
เออมึงเสือกเหี้ยเนี่ย
เออเสียงเหี้ยอะไรอายุเขาอะ
กูอยากรู้เลยเหี้ย
เออเหี้ย
ไอ้เหี้ยโตแค่ตัวกูดูทรง
มึงเป็นใครไอ้เหี้ยกูก็ด่าดิไอ้ควายมึงมาด่าคนอื่นก่อนนะไอ้เหี้ย
ไปเลื่อนต่อยเขา
อ้าวกูเล่นพ่อเล่นแม่มึงปะล่ะ
ทำทรงมา เออกูก็ด่าดิไอ้ควายไอ้โง่มึงด่าคนอื่นก่อนอะเป็นไรอะพ่อแม่มึงเป็นไร
มึงเป็นใครเนี่ย เออไอควาย
กูด่ามึงว่าไงนะ
โง่ด่าคนอื่นก่อนบอกคนอื่น คนอื่นด่าตอบไอ้เหี้ยบอกว่าเขา อะไรนะด่าไอ้เหี้ยไอ้พ่อเลี้ยงแม่
เอาเอาเอา แล้วกูด่าพ่อด่าแม่มึงปะ กูถามแค่เนี้ย
แล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรไอ้เหี้ย
เออมึงเสือกไหมเนี่ย
มึงตอบกูดิ
เสือกเหี้ยอะไรอะ
มึงตามมาไปไหนมึงคล่องเหรอ
เออเข้าเส้นอ้าย
เส้นนี่เส้นเหรอ
โง่แท้
เส้นเอ็นไง
เอ็นเฮียชอบหมีเฮีย
ไอ้ตูนไปเอาไว้ตาก่อน
<laughs> อืมแล้วไหนอะสรุปมึง32 32 จริงไหมเนี่ย
เคพี่ ไม่ต้องเสือกไม่
อายุน้อยกว่าพ่อกับแม่มึงนะ
ถามพ่อมึงด้วย
อะไรนะ
อายุน้อยกว่าพ่อกับแม่มึงอะ
ไอ้คิดแม่ง
เอ้แม่งเปิดล่ะ
ก็สวยสวยสวยอ่ะสวยสวย
เจ๋งจริงเหรอ
สวยก็สวยดิไอ้สัส
อ่ะฟันเลยฟันเลย
มึงด่าพ่อด่าแม่กูนี่
โอ้โอ้ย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 
เอ้ยมึง พี่กูไม่เจ็บเหรอเฮ้ย
ไอ้เคียโตเท่าควายแล้วยังเล่นพ่อเล่นแม่
ประกาศจากม.
หิวตีนเว้ย หิวตีนเว้ย เหงาเหงาอยากโดนเหล่ากระบาล อยากโดน3-1อะไรเงี้ย ไอ้เขี้ยวรถกูมาดิ
แล้วมึงก็อยู่กับมึงดิ
ไอ้ขยะสังคมเอารถกูคืนมา
เออใช่แล้วมึงก็อยู่กับมึงดีควายเฮีย
ตอบกูปะล่ะ
เฮ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ตามมันไปพี่
อ้าว ฮะ
พี่ใหญ่พี่ตามมา
กล้วยสองกับพวกมึงอะ ดีไม่ดีกล้วยสามด้วย เอาไหม
มึงจะแต่แหกปากหาพ่อมึงไงเฮ้ย
เอาเฮ้ยซีซีไหมอ่ะซีซีไหมอ่ะ
โทษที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 จะแหกปากทำไมเสียงดัง
ขอ อ๋อโอเค
โทษทีโทษทีเมื่อกี้เนี้ยหลุดหลุดหลุดขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรให้อภัย
thank you thank you
อันนี้ไม่ได้โล มึงเลื้อนเหี้ยอะไรเนี่ย
ต้องต่อยกูทำเหี้ยอะไรอ่ะต่อยไหม ตอบดิ
มึงเลื้อนเหี้ยอะไรสัตว์เนี่ยปรับคุยอะไร
มึงต่อยกูก่อนวะเมื่อกี้มึงต่อยกูก่อนไหม ตอบ
มึงเลื้อนลงคุยอะไรสัตว์แหกปากคุยอะไร
ทำไมมึงต้องอมไมค์วะกูไม่เข้าใจพูดดีๆไม่ได้อมไมค์ทำไมวะ ให้หน้าเขา เอ้ยลูกกระจอกมึงขโมยรถกูเนี่ย เขียนว่า ตอบดิเฮ้ยยืนดูดนิ้วอยู่ได้ <laughs> ยังมึนอยู่ ไอ้
ไม่กับน้องคุณไง
เขียนนี่มาอีกแล้ว น้องชายพี่อย่าเข้ามาน้อง เอ้ยเอ้ย เอ้ยไรพวกร้องไร มึงไหวเปล่าพวก
ไหวเปล่าพวก
โอ้ยเชียปั๊มยาวว่ะ โอ้โหขี้แม่งสองตัว ว้าย กลัวอะไรไม่ไหวเนี่ยตัวไหนใช้ เอาดิ เยอะจังวะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยลุมก่อ ลุมก่อ เอาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง ไหวหรอไหวหรอไอ้นี่ตาม มาไอสัตว์มึง
ประกาศจาก Morgan City หากซื้อขายแนะนำให้กางพ่อค้าแม่ค้ากันไว้ดีกว่าแก้
พ่อค้าหรือโอ๊ย
เสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัย 100%
โอ้ยจะตายแล้วพวก เอ้ยชุดเซ็ตหายไปไหนวะ เชี่ยเอ้ยสองตัว เอาดิ เอาดิพวก เอาดิพวกเอาดิพวก เอาดิพวก เออไปดิมึนแดกไปดิ เอาดิยากูไม่ปั๊มด้วยไม่มีให้ปั๊มแล้ว เอามึนมึน ยากูไม่มีให้ปั๊มแล้วด้วยไงมา
ไม่มีของหมดทุกอย่าง
ตาย โอ้พวกมึงใช้หมัดแล้วเหรอ
โอ้พวกมึงใช้หมัดแล้วเหรอ
โอ้เฮียควักดาบเอามึงออกมาดิ กูไม่อยากตีคนไม่มีดาบวะ
กูไม่อยากตีคนไม่มีดาบ
ก็เปิดเพลงแม่งมันลำจัด ใครไว้แค่นี้ใครอีกวะมึงใครอีกเนี่ยมึงใครอีกเนี่ย มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยฮะ ไหวกับกูไหมล่ะ
กูไม่ล่ะ
รำคาญเปิดเพลงอยู่ได้เฮียเสียงดัง
เออ
มาดิ
โอ้ damage แรงกันแท้
มึงไหวปะกูถามจริง
เกิน
มาต่อพวก ดาบว่า17เท่ากันอ่ะ เอ้ย โอ้ยกูตายเฮียทรงเนี่ยกูไม่รอดละ
ไหวไหวสัตว์ไหวไหวสัตว์
โอ้ยแค่ฆ่ากูตัวเดียวแม่งไหวเปล่าถามกู มึงถามตัวเองดีกว่ามึงไหวหรือเปล่า
อย่าตีกันเลยครับ คนไทยด้วยกันครับผม
มึงถามตัวเองดีกว่ามึงไหวเปล่า
ทำแบบนั้นเลยครับผม
มึงฆ่ากูได้ตัวเดียวมึงเอาใหญ่เลยนะ
เอาใหญ่เลยนะ
มึงเอาไหวเปล่า
มึงเอาไหวเปล่า
มึงไหวไหมกูถามมึงไหวปะฆ่ากูได้ตัวเดียวแล้วมึงร้องเลยเหรอมึงลำเลยเหรอฆ่าได้ตัวเดียวอ่ะ
ลำเลยเหรอฆ่าได้ตัวเดียว
ใจเย็นนะครับ
มึงไหวกับกูไหม
มึงไหวกับกูไหม
จำกูไว้กูญาติ
จำกูไว้กูญาติ
จำชื่อกูไว้
จำชื่อกูไว้
มึงไหวกับกูปะล่ะ
มึงไหวกับกูปะล่ะ
<laughs> มามึงลุกขึ้นมา แล้วเลือดกูมีแค่นี้ไง อ๋อมา ไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยกูไม่หวั่นเว้ย มึงไหวกับกูไหม กูต่อให้เลือดกูเหลือแค่เนี้ย ชุบมันเลยหมอ
ฮิวแต่ว่าฮิวไหมครับผม
ชุบได้อีกปะ
ชุบได้อีกปะ
อ๋อติด อันนี้ดิ
โอ้ยติด cooldown ละ
โอ้ยติด cooldown ละ
ไม่ติดหมอไม่ติด cooldown
มึงฆ่ากูได้ตัวเดียวมึง
ฆ่ากูได้ตัวเดียวมึงลำกูใหญ่เลย
พี่อ้วนปิดเพลงให้หน่อยพี่
พี่อ้วนปิดเพลงให้หน่อยพี่
สงสัยไหมมึงอยากตัดวะ
เอาเหี้ยอะไรเนี่ย
ส่ง
เอาอะไรเนี่ยเอาอะไรเนี่ย
จัดมาเลยพวก
จัดมาเลยพวก
<laughs> จัดมาเลยพวก
พี่เอาไอ้ซูเปอร์แมนนี่พี่
ซูเปอร์แมนเหรอจัดไปน้อง
จัดไปน้อง กวยนี่หลายรอบแล้ว
เอาจัดเลยน้องมันเหลือทีเดียว
จัดเลยน้องมันเหลือทีเดียว
ทีเดียวมันตายแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นพี่ผม
ซูเปอร์แมน ใส่กางเกงตัวชอบสีแดง ซูเปอร์แมน
ยาพี่ผม
ไอ้พี่มึงไม่ใช่พี่กู โอ้พวกมาช้าไปนิดนึงเมื่อกี้โคตรนัว
ไม่รู้อ่ะเพิ่งเห็นอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มาอีกไอชุดเซ็ตมังกรอ่ะ